อย่าลืมกดติดตามแอดมินด้วยเด้อ
เห็นไหมฮะเป็นอย่างที่ หมอวรงค์แกบอก มันเกิดขบวนการปั่นราคาหมู นะครับโรคระบาดมันไม่มีนะครับ นะ มันไม่ใช่ข้ออ้าง มันไม่ใช่เหตุผลในการทำให้หมูแพง มันมีขบวนการปั่นราคาแล้วหมูไปแช่ช่องฟีดอยู่ นะครับปรากฏว่าจับโป๊ะแตกได้เรียบร้อย 200,000 กิโลกรัมประมาณ200 ตันนะฮะ200 ตันนะครับ นะโดยบริษัทดังเอาไปแช่ไว้ เอาไปฟีดไว้ และทำให้ว่าหมูขาดตลาด นะเข้าใจหรือยังครับพี่น้องประชาชน หมอวรงค์แกพูดถูก แกบอกโรคระบาดผมไม่เชื่อ นะ ผมไม่เชื่อว่าโรคระบาดทำให้หมูขาดตลาด มันต้องมีขบวนการปั่นราคา พ่อค้าไอ้นี่แหละพ่อค้าคนกลางนี่แหละ พ่อค้ารายใหญ่นี่แหละเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ นะครับจับได้ที่สงขลา ลุงตู่ออกมาสั่งการแป๊บเดียวจับได้เลยแม่2 วัน และไม่แน่อาจจะมีที่อื่นอีกนะ นี่แหละครับ การเมืองอะนะเอาหมูมาเป็นเรื่องการเมือง นะใครล่ะครับรับผิดชอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ พรรคไหนล่ะพรรคร่วม นะ มีอำนาจอยู่ในมือแท้ๆนะครับจัดการอะไรไม่เป็นเลยเหรอ นะเล่นการเมืองกันถ้าแบบ และเนี่ยครับราคาหมูก็ คงต้องปรับลงแล้วแหละ มีข่าวแบบนี้ออกมา ยังมีหน้าจะขายแพงอยู่อีกเหรอฮะ แอดมินถึงบอกไงว่า ไม่ต้องแดกมันหรอกไม่ต้องกินมันหรอกหมูอ่ะ นะ สักอาทิตย์หนึ่ง ดูนี่มันจะเป็นยังไง เห็นไหม นะครับและไอ้พวกที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาเนี่ยนะฮะ พากันแห่ขึ้นราคากันโอ้โห ตอนนี้ก็อย่าลืมลด ราคาลงมาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วขึ้นเลย นะครับลุงตู่แกก็บอกอยู่อย่าเห็นแก่ตัวให้มาก ไม่ใช่ว่าไข่ขึ้นบาทหนึ่งเอาไปขึ้นกับข้าว5 บาทอย่างนี้ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นเลย นะนี่ถ้าได้หมอวรงค์นะครับไปร่วมรัฐบาลนะ แก้ปัญหาได้เร็วกว่านี้อีก เห็นไหมขนาดอยู่นอกสภาหมอวรงค์แกยังแฉบอก มันมีนายทุนเอาไปกักไว้เห็นไหมปรากฏก็เป็นอย่างที่หมอวรงค์บอก นะครับ แต่คนรอบตัวลุงตู่นี่สิ ทำงานกันยังไงไม่รู้เรื่องรู้ราวเหรอ นะ นะสมัยหน้านะครับ นะเอาไทยภักดีไปช่วยลุงตู่หน่อยนะฮะ สงสารลุงตู่ครับอยู่กับพรรคแกแล้วแบบโอ้หรือไม่ลุงตู่ก็มาอยู่กับ ไทยภักดีก็ได้นะ ถ้าไอ้พวกนั้นมันเล่นเก้าอี้ดนตรีกันเหลือเกินอยากจะได้เก้าอี้นั้นเก้าอี้นี้เนี่ย เอามาต่อรองอ่ะนะฮะ มาอยู่กับไทยภักดีก็ได้ครับ นะ เอามาให้ไทยภักดีทำงานดีกว่าเอาเก้าอี้อ่ะนะ มาให้คนไทยภักดีทำงานคนดีเข้าสภาดีกว่า นะอย่าว่าแต่สมัยนี้เราเอาสมัยนี้ก่อนเราหลักสี่อาจารย์หลักสี่ นะครับ เลือกเอาไทยภักดีไปทำงานให้หมอวรงค์ไปทำงานให้ลุงตู่สักปีหนึ่งนะฮะ รับรองจะได้เห็นความจริงอะไรแบบนี้ดีๆอีกเยอะแยะมากมาย รับรองจะได้ไปช่วยลุงตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวก็อีกปีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีข่าวอะไร อันนั้นแพงอันนี้แพงมาเรื่อยๆแหละ นะ อย่าลืมครับ30 มกราเติมคนดีเข้าสภานะครับ นะเลือกพันเทพเบอร์ 1นะก็เหมือนได้หมอวรงค์ไปช่วยนั่นแหละเพราะหมอวรงค์แกก็ทำงาน เป็นทีม เดี๋ยวก็ส่งข้อมูลให้บอสก็ไปแถลงในสภา หรือไม่ก็บอสก็เอาหมอวรงค์ไปแถลงอยู่หน้าสภาก็ได้ นั่นแหละครับ เนี่ยการเมืองน้ำดีครับ นะ พรรคการเมืองน้ำดีฮะอย่าลืมเลือกกันเยอะๆฮะ